ฝากถึงนะครับผู้ใหญ่นะครับที่ตอนนี้นะครับที่ออกมาพูดของเรื่องของประธานสภาและก็มาแข่งก้าวเรื่องของประธานสภานะครับช่วยนะครับทบทวนและคิดให้ดีๆว่าวันนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการคือ นะครับต้องการให้ทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลแล้วจับมือเดินไปด้วยกันครับจับมือเดินไปกันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการวันนี้คุณกำลังนะครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเข้าใจครับว่าสิ่งที่คุณออกมาบอกสิ่งที่คุณออกมาพูดนะครับเป็นความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวของตัวเองแต่ถ้าคุณเห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนนะครับคุณต้อง คิดตระหนักและให้ดีนะครับชัยชนะในทางยุทธศาสตร์นะครับเสียงเตือนต่อนะครับเฉลิมกับอดิศรนะครับชัยชนะในทางยุทธศาสตร์นะครับเสียงเตือนต่อเฉลิมอดิศรนะครับมีความจริงอันน่าเจ็บปวดในความเห็นต่างต่อตำแหน่งประธานสภาที่ก่อให้เกิดความเปรียบเทียบอย่างแหลมคมนะครับยิ่งต่อบทสรุปไม่ว่าจะเป็นของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงหรือนายอดิศรเพียงเกตนั่นก็คือความเห็นของสองคนนี้ไม่เพียงแต่ต่างไปจากบทสรุปของพรรคก้าวไกล แต่นะครับหากนะครับแต่ยังต่างไปจากบทสรุปของพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเพื่อไทยรวมพลังพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังสังคมใหม่ หากแต่สำคัญยิ่งกว่านะครับนั้นก็ยังเห็นบทสรุปอันต่าง จากหลายคนอันถือได้ว่ามีบทสรุปอยู่ในพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นนายจตุรนต์นะครับนายจตุรนต์ฉายแสงไม่ว่าจะเป็นนายณัฐวุฒิใสเกื้อ ยิ่งหากติดตามท่าทีของพระบวชใหม่อย่างนายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและรวมถึงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยระดับนางสาวแพทองธารชินวัตรยิ่งชวนให้อ่อนไหว อ่อนไหวเพราะนางสาวแพทองธารชินวัตรกดไลค์ให้กับบทความของนายณัฐวุฒิใสเกื้ออ่อนไหวเพราะนายเศรษฐาทวีสินไม่อยากเห็นการกดทับสถานะของคนในอาชีพเดียวกัน แท้จริงแล้วทั้งหมดนี้คือมุมมองต่างในเรื่องของยุทธศาสตร์อย่าลืมเป็นอันขาดว่าข้อเสนอที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งครบทั้ง400เขตทั่วประเทศมีพื้นฐานทางความคิดในเชิงยุทธศาสตร์อย่างไร คำตอบเห็นได้จากการขับเคลื่อนอย่างจริงจังของครอบครัวเพื่อไทยเพื่อบรรลุเป้าหมายแลนสไลด์ทางการเมือง เป้าหมายก็เพื่อปิดสวิตช์ตัดวงจรการไปต่อของ3ปอ จากผลจากการเลือกตั้งวันที่14 พฤษภาแม้เป้าหมายของเพื่อไทยไม่ได้บรรลุแต่หากมองชัยชนะของพรรคก้าวไกล14 ล้านเสียงประสานเข้ากับ10 ล้านเสียงของพรรคเพื่อไทย ผนวกนะครับรวมกันแล้วมากกว่า24 ล้านเสียงนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเป้าหมายในการตัดสินใจเลือกของประชาชนคืออะไร คือต้องการปิดสวิตช์นะครับ ต้องต่อวงจรการไปต่อของ3ปอนะครับก็คือต้องการปิดสวิตช์ของ3ปอนั่นแหละครับปิดสวิตช์ของการนะครับเผด็จการหรือของการสืบทอดอำนาจของรัฐประหารนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการและนี่คือสิ่งที่ประชาชนมอบให้คะแนนเสียงนะครับทั้ง8พรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับนี่คือเจตนารมณ์ของประชาชนในทางยุทธศาสตร์ น่ายินดีที่หัวหน้าพรรคนะครับ น่ายินดีที่หัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยยังอ่านออกในชัยชนะนี้ น่ายินดีที่หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่อ่านทะลุในชัยชนะเมื่อมองผ่านความร่วมมือระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลแต่น่าเสียดายที่ผู้อาวุโสบางคนในพรรคเพื่อไทยเข้าใจผิดนะครับอย่างน้อยหากรับฟังเหตุผลอันหนักแน่นและจริงจังไม่ว่าจะมาจากนายจาตุรงค์ฉายแสงนะครับนายจตุรนต์นะครับฉายแสงไม่ว่าจะมาจากนายณัฐวุฒิใสเกื้อ อย่างมี โยนิโสนะครับมสิการก็ย่อมจะเกิดความสำเนียกนะครับจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยจะต้องยอมในชัยชนะร่วม อันพรรคได้มารับกับพรรคก้าวไกลอย่างยืนหยัดและ อย่างยืนหยัดและยืนยัน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็เป็นบทหนึ่งวิเคราะห์นะครับที่บอกได้เลยว่าตรงใจผมและตรงใจประชาชนหลายๆคนเพราะสิ่งที่วันนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดก็คือโค่นล้มระบบเผด็จการหยุดการสืบทอดอำนาจจากรัฐประหารและหยุดอำนาจของ3ปอซึ่งแน่นอนครับทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือนะครับอำนาจของฝ่ายเผด็จการ อำนาจของการสืบทอดของรัฐประหาร แม้กระทั่งการเขียนรัฐธรรมนูญนะครับที่ให้นะครับสว250 คนอยู่เหนือเสียงของประชาชนมันก็ทำให้ประชาชนอย่างพวกผมนะครับอย่างพวกผมเนี่ยคับแค้นข้องใจนะครับและอึดอัดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการทำงานของพรรคพวกเหล่านั้นวันนี้ประชาชนลงคะแนนเสียงให้ทั้งสองพรรคก็คือทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เพราะ สิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือให้ต้องการทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจับมือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน ในการโค่นล้มระบบเผด็จการซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ออกมาคะแนนเสียงแบบนี้ผมมองว่านะครับ ประชาชนต้องการให้สองพรรคร่วมมือจับมือร่วมกันเพราะประชาชนเชื่อมั่นและไว้ใจสองพรรคนะครับอันดับ1และอันดับ2เป็นอย่างมากและพรรคที่มาจากประชาธิปไตยทั้งหมดรวมทั้ง8พรรคเชื่อมั่น ว่าพวกท่านคือฝ่ายประชาธิปไตยว่าพวกท่านทุกคนนะครับทั้ง8พรรคเนี่ยต้องการโค่นล้มระบอบนะครับของเผด็จการโค่นล้มตัดวงจรของรัฐประหารนะครับคณะรัฐประหารที่มีสืบทอดออกมานะครับการสืบทอดของคณะรัฐประหารเนี่ยออกไปให้ได้นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการประชาชนเลือกมาแบบนี้นะครับเพราะต้องการให้ผนึกกำลังกันเพราะถ้าเป็นแค่พรรคเดียวอะไรพรรคเดียวประชาชนอาจจะมองว่าไม่สามารถที่จะผนึกกำลังแล้วจัดการกับฝ่ายเผด็จการได้เพราะทั้งสองพรรค ครับมีข้อเด่นข้อด้อยที่แตกต่างกัน ไม่มีใครดีสมบูรณ์ 100% ไม่มีพรรคไหนดี 100% แต่ทั้งสองพรรคมีจุดดีต่างกันจุดด้อยต่างกันจุดเด่นต่างกันสิ่งที่ประชาชนอยากให้ทั้งสองพรรคเข้ามานะครับและให้8พรรคเข้ามาร่วมนั่นก็คือนะครับมีจุดดีและจุดเด่นนะครับแต่ละพรรคที่แตกต่างกันไปอยากประชาชนอยากให้ทั้งหมดนะครับเอาจุดเด่นของทุกคนมารวมกัน แล้วจัดตั้งรัฐบาลนำพานะครับที่จะจัดการโค่นล้มระบบเผด็จการหยุดการสืบทอดอำนาจของรัฐประหารให้ได้โดยสิ้นเชิงแล้วหลังจากนั้นเมื่อครบอีก4ปีข้างหน้านะครับทั้งสองพรรคจะมาแข่งขันกันในสนามเลือกตั้งก็เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะมาตัดสินว่าทั้งสองท่านนะครับทั้งสองพรรคหรือพรรคแกนนำตอนนี้ทั้ง8พรรคใครจะได้กลับเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลใครจะได้กลับเข้ามาเป็นสสนะครับก็คงจะต้องให้ประชาชนเลือกแต่วันนี้ประชาชนนะครับอย่างผมและประชาชนหลายๆคนฝากความหวังไว้ทั้ง8พรรคโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำอันดับ1และอันดับ2ที่จะต้องทำการโค่นล้มระบบเผด็จการและหยุดนะครับการสืบทอดอำนาจจากคณะรัฐประหารให้ได้ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ประชาชนรู้สึกอึดอัดอัดอั้นและทนกันมาอย่างยาวนาน ถึงเวลาแล้ว นะครับที่จะทำ ผู้ใหญ่ในบางพรรคที่เคยเล่นการเมืองแบบเก่าๆวันนี้นะครับอยากให้ท่านทบทวนนะครับท่าทางของท่านท่าทีของท่าน และทุกๆสิ่งทุกอย่างอันไหนยอมกันได้ก็ขอให้ยอมกันไปอันไหนที่สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ก็เดินกันไปเพราะวันนี้จุดประสงค์ใหญ่ที่ประชาชนฝากพวกท่านไว้คือการโค่นล้มระบบเผด็จการ นะครับตัดการสืบทอดอำนาจจากรัฐประหารไม่ได้ให้ทั้งสองท่านนะครับทั้งสองพรรคมาแข่งกันเอง นะครับมาแข่งกันเองมาทะเลาะกันเองมาชิงชัยเอาชนะกันเองในเกมนี้ นะครับณวันนี้เกมนี้นะครับประชาชนต้องการให้ทั้งสองพรรคนะครับและทั้ง8พรรคเนี่ยจับมือจัดตั้งรัฐบาลแล้วเดินหน้านะครับต่อไปแก้ไขหรือยุติระบบเผด็จการยุติการสืบทอดอำนาจของ3ป.ให้สิ้นซาก ให้สิ้นซากไปนี่คือสิ่งที่ประชาชนฝากความหวังนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับทั้งหมดจะทำอะไรจะคิดอะไรจะพูดอะไรนะครับนึกถึงเจตนารมณ์ของประชาชนที่ฝากเอาไว้กับท่านสิ่งที่ท่านทำเพราะณวันนี้นะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำไม่ขอก้าวร่วงว่าสิ่งที่ท่านทำถูกหรือผิดแต่อยากจะบอกเอาไว้ว่าทุกอย่างที่ท่านทำ ประชาชนรับรู้รับเห็น และประชาชนจะตัดสินท่าน ในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็อยู่ที่พวกท่าน ทุกคน จะตัดสินว่าจะไปทางไหน ว่าจะทำตามเจตนาของประชาชนหรือเปล่าอย่างที่บอกผมเชื่อว่าณวันนี้นะครับประชาชนส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่ต้องการคือต้องการให้ทั้ง8พรรคโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลไปให้ได้และโค่นล้มระบบเผด็จการหยุดการสืบทอดอำนาจของรัฐประหารแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ทำให้นะครับ เสียงของประชาชนไม่มีความหมายโดยการเขียนรัฐธรรมนูญให้สว250 คน มีอำนาจเหนือเสียงของประชาชนได้ยังไงนี่คือสิ่งที่ประชาชนสะท้อนนี่คือเจตนารมณ์ของประชาชนท่านอาจจะลืมท่านอาจจะไม่เข้าใจหรืออะไรหรือเปล่าแต่วันนี้ประชาชนอย่างผมขอออกมาแสดงยืนหยัดในเจตนารมณ์ที่ต้องการให้พวกท่านนะครับเข้าไปนะครับเป็นรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับอยากให้ท่านจัดการของพวกระบบเผด็จการพวกที่สนับสนุนเผด็จการและการสืบทอดอำนาจให้จบลงไปเสียทีวันนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าในการเลือกตั้งนายกนะครับการเลือกตำแหน่งนายกส่งคุณพิธาเข้าไป แล้วสว สส188 คนไม่ยกมือเลือกนะครับและคุณพิธายังมีคุณสมบัติในการเป็นแคนดิเดตนายกอยู่สามารถเป็นนายกได้ต่อก็ครั้งที่2ก็ให้เสนอคุณพิธาเข้ามาอีกครั้งที่3ก็เสนอเข้ามาอีกเสนอเข้ามาอยู่อย่างนั้นครับไม่เป็นไรครับประชาชนรอได้ครับสวจะหมดอำนาจไอ้อีก1ปีข้างหน้าถ้าสวอยากจะให้ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้สวจะให้ประเทศชาติพังพินาศด้วยมือของสวเราก็ต้องมารอดูกันว่าสวจะกล้าทำอย่างนั้นหรือเปล่าหรือสส188คนจะทำแบบนั้นก็ลองดูประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนนะครับขอแสดงเจตนารมณ์ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลห้ามนะครับปล่อยมือเด็ดขาดนะครับจงจับมือจัดตั้งรัฐบาลส่งเลือกนายกครั้งแรกไม่ผ่านไม่เป็นไรส่งครั้งที่2มาส่งครั้งที่3มาจนฝ่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์พลิกผันถึงเกิดเหตุการณ์พลิกผันคุณพิธาขาดคุณสมบัติที่จะเป็นนายกหรือโดนขบวนการอะไรก็แล้วแต่ก็ให้ส่งแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเข้ามาสู้อยู่อย่างนั้น ถ้าสวหรือสสอีก188ไม่สนับสนุนไม่ยกมือให้ก็ส่งมาอยู่อย่างนั้นแหละครับส่งมาจนฝ่าสวมันจะหมดอำนาจเพราะถ้าเมื่อไหร่สวจะหมดอำนาจนะครับฝ่ายเราจะมี312เสียงฝั่งนู้นมี188เสียงยังไงการโหวตเลือกในสภานะครับเพราะว่าสภากำหนดไม่ได้กำหนดนะครับว่านะครับจะต้องได้376เพราะกำหนดว่ากึ่งหนึ่งนะครับของสภาทั้งสองสภาเมื่อสสสวหมดอำนาจเท่ากับไม่มี250สว นะครับสวนะครับก็สภาของสวก็จะเหลือ0สภาของสสก็จะเหลือ500นะครับ500บวก0ก็เท่ากับ500กึ่งหนึ่งของ500ก็คือ250เท่ากับว่าการโหวตเลือกนายกก็จะผ่านได้โดยปริยายเพราะฉะนั้นวันนี้9ปีที่ผ่านมาประชาชนอดทนรอมาได้ขนาดนี้แล้วอีก1ปีประชาชนอดทนรอได้ถ้าสวนะครับสวและสสเสียงข้างน้อยสส188เสียงจะเล่นเกมนี้จะดึงเกมนี้ก็ขอยืนยันในฐานะประชาชนคนหนึ่งและผมคิดว่าประชาชนหลายๆคนนะครับ ต้องการเจตนารมณ์นี้คือให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันเอาไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องการให้ จัดตั้งรัฐบาลแบบลูกผสมเพราะถ้าจัดตั้งรัฐบาลแบบลูกผสมฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการหรือฝ่ายสนับสนุนเผด็จการเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลเท่ากับว่าการสืบทอดอำนาจของเผด็จการยังคงอยู่และยังเดินหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฝ่ายประชาธิปไตยต้องไม่มีไปจับมือกับฝ่ายเผด็จการหรือพวกที่สนับสนุนเผด็จการเป็นอันขาดเพื่อให้ระบบเผด็จการสูญสิ้นไปแล้วก็ต้องรอดูว่าอนาคตเมื่อไม่มีระบบเผด็จการแล้วจะเป็นยังไง นะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยห้ามไปจับมือกับฝ่ายเผด็จการหรือ พวกที่สนับสนุนเผด็จการนะครับเมื่อปี 62 เด็ดขาดนะครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ และผมเชื่อว่าถ้าพรรคไหนก็แล้วแต่ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยไปจับมือกับฝ่ายที่เป็นเผด็จการ ฝ่ายที่สนับสนุนเผด็จการแล้วการจัดตั้งรัฐบาล ผมว่าเลือกตั้งคราวหน้าพรรคนี้สูญพันธุ์แน่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาจะเล่นเกมดึงไม่ยกมือให้คุณพิธาหรือไม่ยกมือให้ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับเป็นนายก ครั้งแรกไม่ผ่าน ส่งครั้งที่สองส่งมาอยู่อย่างนั้นนะครับ เมื่อเขาเล่นเกมนี้เราก็ต้องเล่นเกมนี้กับประชาชนอย่างผมรอได้ และหลาย ๆ คนก็รอได้ ถ้าใครคิดว่านะครับสนับสนุนวิธีการนี้หลักการนี้นะครับเพื่อประชาธิปไตยสมบูรณ์อย่าง 100%ไม่เอานะครับฝ่ายเผด็จการนะครับการสืบทอดอำนาจของรัฐประหาร หรือคนที่สนับสนุนเผด็จการเข้ามารวมจัดตั้งรัฐบาล ก็ให้แชร์ข้อมูลนี้ออกไป แสดงเจตนารมณ์ของประชาชนว่าพวกเราต้องการให้จัดตั้งรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยเท่านั้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ